สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะร้างของเรากันอีกแล้วนะฮะก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเมืองร้างนะครับอย่านะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีไม่โดน โอเคนะครับอยู่ในเมืองร้างมาทำอะไรก็ เรามาขุด obsidian นะครับ obsidian อยู่ไหน obsidian อยู่นี่นะครับมาขุด obsidian จะไปทำเป็นประตูนรกนั่นเองนะครับเราก็จะทำประตูนรกเพื่อทำเป็นทางนะครับในการเชื่อมต่อไปยังที่ต่างๆนะครับ รู้สึกแถวนี้ทำไมโอ๊ะ เจอเพชร <laughs> เจอเพชรเฉยเลยโอ้นะครับนี่มาเล่นๆนะเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขุดแร่กลับบ้านไป เล็กน้อยนะฮะ ถือว่ามาแล้วก็อย่ามาให้เสียเที่ยวครับเราก็ต้องมาแบบอ่ามาให้คุ้มนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอทิ้งพวกของที่ไม่จำเป็นก่อนละกันนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปนะฮะหาของให้คุ้มก่อน มีอะไรน่าทิ้งอีก อ่า andesite นะครับ andesite หิน stone ธรรมดา นะครับลกตัวฮะ <laughs> ลกตัว diorite ก็ไม่จำเป็น โอเค นะครับขุดถ่านหน่อยแล้วกันนะถ่านไม่ค่อยจะมีใช้ช่วงนี้ นะเดี๋ยวเราจะไป ผจญภัยกันอีกแล้วนะฮะหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ไปมาแล้วฮะแต่ว่าก็กลับมาที่เดิม นะครับแบบงงๆด้วยนะ <laughs> อยู่ดีเดินไปตั้งไกลฮะกลับมาที่เดิมเฉยเลยโคตร double งงนะครับ แล้วก็มาเจอเพชรเฉยเลยอันนี้ก็โคตรงงอีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เออมีอะไรให้งงเยอะนะครับแล้วก็เจอเพชรเยอะด้วย โอ้ thank you ขอบคุณครับ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้าน นะครับขึ้นไปยังบน เกาะของเรากันต่อนะครับเกาะร้างของเรา part นี้ก็จำไม่ได้อีกแล้วนะครับว่า part ที่เท่าไหร่นะครับจำไม่เคยได้เลยอืมนะครับ รู้สึกว่าเราจะมาแล้วนะแต่ก็ อาจจะยังมีที่สำรวจตกค้างนะฮะ ก็ลองปักไฟไว้แถวๆนี้หน่อยแล้วกันนะฮะเผื่อจะเจออะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปวาง redstone เฉยเลยเมื่อกี้ ก็ว่าอยู่ทำไมไฟไม่ขึ้น ฮัลโหลชึบ นะครับลองสำรวจดูหน่อยแล้วกันเนาะ หลังจากที่เรามาแล้วก็สำรวจไม่หมดนะครับ โอเคโห มีอีกเยอะเลยนะครับ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ กลับบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับ กลับเลยแล้วกันเนาะ อืมเดี๋ยวเราค่อยมากันใหม่ รู้สึกมันจะมี spawner ด้วยนะมีคนบอกมาแต่เรายังหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยไปหากันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเวลาก่อน สำหรับวันนี้เราจะไป นรกนะครับไม่ใช่เชิงนรกดิจะไปผจญภัยนะฮะโดยใช้ประตูนรก ว่าแต่กลับบ้านทางไหนวะเนี่ย <laughs> ว่าแต่กลับบ้านทางไหนล่ะครับ อืม นั่นสินะ ลองดูก่อนครับ ตอนนี้เราก็จะหาทางกลับบ้านกันก่อนนะฮะ ก็มาถึงเป็นเหมืองที่เราเคยมาแล้ว แต่เราก็ ก็หลงทางได้นะฮะ เป็นเรื่องปกติของเราอยู่แล้วนะครับ อ่า เรื่องหลงทางนี่ขอให้บอกเก่งมากนะครับ คุ้นๆไว้แถวนี้ รู้สึกคุ้นๆนะ แต่ว่าจำทางไม่ได้เหมือน นี่ คุ้นๆนะ แต่ก็ <laughs> เดี๋ยวนะผมหลงทางแป๊บนึง หลงทาง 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 เอ่อ เนี่ย อ๋อ ทางนี้ ไม่ใช่วะ ไหนวะ เอ่อ หลงทางจริงอะเนี่ย ทางนี้เป็นทางเหมืองนี่หว่า ไม่ใช่ละ ผิดทางแล้ว เดี๋ยวเราจะหาทางกลับบ้านให้ได้นะครับ ก็ <laughs> จะพยายาม จะพยายาม โอเค เราต้องกลับบ้านให้ได้เว้ย เราจะไม่ยอมติดอยู่ในเหมืองแห่งนี้ เด็ดขาด เนี่ยมันคุ้นๆนะ แต่จำไม่ได้อ่ะ เนี่ย มันคุ้นมากเลยครับ นี่ไง จำได้แล้ว เนี่ย นี่ทางกลับ โอเคนะครับ skill การจำยังเทพเหมือนเดิม <laughs> ยังเทพเหมือนเดิม โอเคครับ กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพ นะฮะ ทางขึ้นตรงนี้ก็ไม่มาทำให้ดีนะครับ ก็ขึ้นแบบลำบากนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปประจนภัยกันในนรกนะครับ จัดเต็มกันไปเลย part นี้นะฮะ ขึ้นทางไหนกันแน่วะเนี่ยทางเยอะไปหมดเลย โอเค ทะลุมาตรงนี้ ตรงนี้มันไปตรง อ่า เชื่อมต่อกับฟาร์มตรงนี้ เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินนะครับ มีอะไรกินบ้างไหม มีข้าวนะฮะ มีข้าวก็กินข้าวแล้วกัน โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปบนเกาะแล้วก็เก็บของ จากนั้นเราก็จะไปผจญภัยกันนะครับ โอเค โอ้หวัดดีวัว ตกใจหมดเลย มา นะครับ ปึ๊บ redstone เก็บไว้ อืม มีอะไรอีก มีทองเก็บไว้ฮะ มีขนแกะไม่ต้องเก็บนะครับ มีถังน้ำ โอ้โห ถังน้ำโคตรเยอะนะฮะ ไม่รู้ไปทำไมเยอะแยะ แล้วก็ลูกธนูไม่ต้อง ธนูไม่ต้อง ของเต็มแล้วล่ะ ของเต็มแล้วนะครับ เก็บธนูไป พลั่วไม่ได้ไปปลูกผัก แล้วก็ทางรถไฟนะฮะ ไปโดมาเมื่อกี้ แล้วก็มี diamond ด้วย อืม diamond diamond เจ็ดเม็ดนะครับ อืม ค่อนข้างรวยเลย โอเค น่าจะเพียงพอแล้วมั้งนะฮะ คงไม่มีอะไรให้ไว้แล้วล่ะ อืม เนาะ มีไม้ป่ะ ไม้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 ไม่มีครับ ได้ปลูกไว้ป่ะเนี่ย เออ ไม้ปลูกไว้อยู่นะครับ โอเคอยู่นะครับ ไม่ได้ขัดสนอะไร โอเค แต่ แต่ไม่ได้ตัดไว้ อืม เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนไปแล้วกันนะฮะ สักต้นสองต้นก็ยังดี นะ อ่า นะ โอ้โอ้กระตุกกระตุก มีฟาร์มต้นไม้ส่วนตัวนะครับ เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก ไม่ต้องไปทำลายป่านะครับ เราทำลายป่าที่เราสร้างไว้เอง อ่า จะได้เป็นการช่วยโลกร้อนนะครับ อืม โอเค จัดไป อ่ะ พอแล้วมั้งเนาะ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะมากมายนะครับ เราแค่ไปนรกนะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็เอามาปลูกคืนนะครับ เป็นการอนุรักษ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม นี่ นี่ เอาปลูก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  โอเค แหลกนิดนึง แหลกนิดนึง โอเค สี่ต้นพอดีเป๊ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปลุย Nether กันเลยดีกว่านะครับ อาหารก็ไม่เยอะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวขอคาบขนมปังกินก่อนนะครับ ขนมปังฮอร์โมน <laughs> ไม่ใช่ละ อันนั้นคนละ อันนั้นคนละขนมปัง ปึ๊บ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  แล้วก็เตียงนอนหนึ่งอัน โอเคนะครับ เราจะไปลุย Nether กันครับ ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือไม่ แต่ก็ต้องลองดูแล้วกันนะฮะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ ถ้าไม่ดูก็ไม่เห็นนะครับ ชีวิตต้องลองสักซีดหนึ่ง โอเค อิ่มสักที ไป let's go ไปเจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โห ที่แน่ๆนี่เจอวัวหนึ่งตัวนะครับ วัว วัวกำลังจะวาร์ป อ๋อ มีสองตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวทำฟาร์มวัวในในนรกไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นทางที่เราไปมาแล้วนะฮะ ทางตรงทางนี้ เดี๋ยวเราจะลองไปทางนี้กันดูนะครับ เดินไปเรื่อยๆนี่แหละครับ ในนรก แล้วก็จะไปสร้างประตูประตู portal นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งทางนี้ค่อนข้างอันตรายเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเลยเหรอ ผมว่าเราขุดไปดีกว่านะครับ ขุดให้เป็นทางเดินไปเลยเนาะ ขุดให้เป็นทางเดินแบบจริงจังไปเลยนะครับ ซึ่ง pickaxe เราก็ <laughs> ใกล้พังแล้วเว้ย อืม เดี๋ยวเราขุดเริ่มจากประตูนรกนะฮะ จะขุดให้เป็นทางตรงไปเลยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะฮะ เวลาไปไหนมาไหนจะได้แบบง่ายๆนะครับ โอเค เอาเป็นทางตรงแบบสองบล็อกแล้วกันเนาะ คงไม่ยากเกินความพยายามเราเท่าไหร่ แต่เราลืมเอาเหล็กมาครับ ลืมเอา pickaxe เอามาทำ pickaxe เพิ่ม อืม โอเคครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ เพื่อหาเส้นทางใหม่นะฮะ โอ้ กระตุกนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็เอามาเตรียมไว้ด้วยเผื่ออุดช่องว่าง <laughs> ที่เราขุดพลาด โหจะพลาดแบบนะครับ มันขุดเร็วมากเลย คือแป๊บเดียวจะหมดละ โห ข้าง ข้างบน บนหัวมีลาวานะฮะ ต้องระวังให้ดีเลยครับ ถ้าเห็นเป็นหยด เนี่ย เห็นเป็นหยดลาวาเงี้ย ไหนอะ ทำไมไม่เห็นล่ะครับ โย่ หยด หยดลาวา เมื่อกี้เห็นอยู่นะฮะ ระวังให้ดีครับ เนี่ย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  เห็นไหมเนี่ย เป็นหยดเลยครับ ต้องระวังครับ ลาวาในนรกเป็นอะไรที่อันตราย แล้วก็ชิบหาย <laughs> ชิบหายมากนะ ถ้าโดนนี่คือแบบจบสิ้นเลยสกุลไทย โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องฟังเสียงแล้วก็สังเกตให้ดีครับ สังเกตหยดลาวาแล้วก็ฟังเสียงปุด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 เสียงลาวาเดือดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ขุดไปเรื่อยฮะ เราจะไปให้ไกลๆแล้วกันเนาะ จะได้ไปเจอแผ่นดินนะครับ การอ่าย่อเส้นทางนะครับ ไม่ต้องไปเดินทางแบบปกติ เพราะเราอยู่เกาะร้างใช่ป่ะ ถ้าเราจะนั่งลงนั่งเรือไปมันก็อื้อหือลำบากนะ กว่าจะไปถึง แล้วก็ได้ Nether Quartz ด้วย โอ๊ะ แตก แตกพอดี โอเค ขุด Nether Quartz ก่อนแล้วกัน อ่า Nether Quartz เจอต้องเก็บครับ ขุดแล้วได้เลเวล แล้วก็ได้ Nether Quartz ไปใช้ด้วยนะครับ เอาไปตกแต่งบ้านสวยงามนะครับ ปึ๊บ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 โอเคนะครับ ได้ยินเสียงไฟไหม้น้ำร้อนลวกอยู่แถวนี้โอเค เดี๋ยวเราจะวางโต๊ะ craft นะครับ ทำ pickaxe หินแล้วกัน ธรรมดาธรรมดาพอนะครับ คือเราไม่ต้องไปไอ้นั่นเท่าไหร่ ไม่ต้องไปทำ pickaxe เหล็กก็ได้มั้ง เนาะ คงไม่ได้แย่อะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำ torch มาด้วยสักนิดหนึ่ง อ่า นะครับ ปักตลอดทางเลยอ่ะ นี่ สว่างนิดนึงนะฮะ จริงๆมันก็มองเห็นเลยครับ คือในนรกเนี่ยมันไม่ได้มืดอะไรสักขนาดนั้น แต่เราก็ควรจะปักไว้นะครับ ให้มันเป็นเส้นทางที่สวยงามนะครับ ได้ยินเสียงสลามครับ ได้ยินเสียงสลามอยู่แถวนี้ ไหนเอ่ย สลามเหรอ เสียงหายไปแล้วครับ นี่ไง สลามเล็กนะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กครับ มา มีตัวเล็กมา ฮึบ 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 อ่า ได้เป็นอะไรฮะ ไม่ได้ มันต้องใช้มือเปล่าปะวะ ไม่ได้อะไรนะครับ ไม่ได้สลามบอลเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ รู้สึกเกมจะแหลกๆนิดนึงนะฮะ อ่า อันนี้ก็อาจจะเพราะเป็น render list เป็น เป็นเพราะ render distance เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ต้อง refresh นิดนึงนะ ให้มันลื่นขึ้น โอเคครับ นี่วิ่งแบบเร็ว แคบขุดกันต่อฮะ ไปต่อไปครับ จนกว่าเราจะไปไกลพอที่จะ สร้างประตูนรกอีกอันหนึ่งนะครับ เจอ Nether Quartz อีกแล้วครับ ใช้ pickaxe หินขุดได้นะฮะ แต่ขุดช้า ปึ๊บ มาตรงนี้ก็ทะลุนะครับ โอเค ซึ่งเราจะเอา อ่า บล็อกอันนี้มานะครับ การกดย่อตัวเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ อ่า อันตรายนะครับ ถ้าเรากดเข้าเมนูเนี่ย พอกลับออกมาครับ ย่อตัวจะหายนะ ผมไปตาย Let's Play มาแล้ว <laughs> คือแบบเราก็ลืมไงว่ามันบั๊ก มันอาจจะไม่ใช่บั๊ก แต่มันแบบเป็นเงี้ย แล้วเราก็ลืมครับ ก็ตายใน Let's Play ครับ ตก ตกลาวาตายนะครับ โคตรเสียใจ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ สำคัญเลย เราต้องมีสตินะครับ มีสติอยู่เสมอ สติมาปัญญาเกิด สติ สติ สติเตลิดจะเกิดปัญหา สติมาหมาไม่กัด สติถูกตัดจะกัดกับหมานออันนี้เป็น คำคมที่ครูสังคมสอนมานะครับ สมัยเรียนปสาม เอ้ย มสาม ไม่ใช่ปสาม นะครับ สมัยเรียนมสามนะ ยังจำได้อยู่เลย ผ่านมาหนึ่งปีแล้วนะครับ ตอนนี้มสี่ เทอมสอง กำลังจะจบแล้วนะครับ ก็ โอเค ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มนะครับ ซึ่งก็คงจะไม่ได้ลงคลิปนะฮะ ก็คงจะเก็บไว้ลงพรุ่งนี้นะ เพราะว่าถ้าลงตอนนี้เนี่ย กว่าจะเสร็จก็คงห้าทุ่มไม่ก็เที่ยงคืนนะครับ คงไม่มีใครรอดูนะฮะ ก็คงจะลงเป็นวันพรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะครับ ให้คนได้ดูกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะต่อตรงๆไปอย่างนี้เลยนะฮะ เพื่อเป็นทางในการเดินของเรา อืม นะฮะ อาจจะ ลำบากนิดนึง แต่ก็ เพื่อความสะดวกนะฮะ ในการเดินทาง เราก็ต้องยอมแลกยอมเสี่ยงนี่แหละครับ นี่เลย แบบนี้ อืม ยากเหมือนกันนะเนี่ย อันตราย อุ้ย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  ชิบหาย โอ้โห เว้นแล้วฮะ เว้นแล้ว เว้นแล้ว โอ้ my god เจอแก๊สครับ อันตรายเลยฮะ ตอนนี้ เจอแก๊ส อุ้ยอุ้ยอยู่ตรงนี้ ชิบหาย เดี๋ยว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  เดี๋ยวหลบก่อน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  เอา cobblestone มา ปิดตัวปิดตัว ปึ๊บ นี่ นะครับ คือวิธีการป้องกันแก๊สนะฮะ แบบ basic ก็คือเนี่ยแหละครับ เฮ้ย เดี๋ยวอย่ามาตรงนี้เว้ย เนี่ยแหละฮะ คือการ ปิดตัวเองไว้ครับ โดยใช้ cobblestone เพราะว่าแก๊สเนี่ย พลังของแก๊สมันทำลาย cobblestone ไม่ได้นะครับ ก็ <laughs> อู้อยู่ๆเจอแก๊สแป๊บหนึ่ง ไม่คิดไม่ฝัน เอ่ม <laughs> และ Pigman มันก็มาเสือก อืม โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราขอฮิวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปสู้กับ Ghast นะครับ ซึ่งก็ไม่มีธนูครับผม ความชิบหายมาเยือนครับ จะไปสู้กับ Ghast แต่ไม่มีธนูฮะ เราจะเอาอะไรไปสู้มันนะครับ คือเราจะเอาอะไรไปสู้มันดี อืม Pigman ก็ <laughs> Pigman ออกไปนะเราเดี๋ยวอ่ะทำทางให้ออกแล้วนะ ออกไป Pigman ออกไป เออ แบบนี้ดิ ไปยังวะ Ghast Ghast ไปยังฮะ โหเมื่อกี้เนี่ย โดดหลบแทบไม่ทันเนี่ยที่จริงก็หลบไม่ทันแล้วแหละ นะ โดนโจมตีกลางอากาศ ปากกระโห้ของเรานะครับ อือหือ ไม่ธรรมดา ยังอยู่เปล่า ฟังเสียงดีๆนะฮะ เขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ นี่ เปิด render เพิ่มเลย เพื่อจะได้มองเห็น Ghast นะฮะ แต่ก็มองไม่เห็นนะครับ น่าจะไปแล้ว ก็ขอให้ไปซะ <laughs> อย่า อย่ามาอีกเลย โอ้ นะครับ เราจะกลับขึ้นไปฮะ ไปต่อทางกันต่อไหม อือหือ นะฮะ Ghast มาทีนี้รู้เรื่องเลยครับ โอเค เราไม่ควรจะประมาทใน Nether นะครับ มันไม่ได้มีแค่ Zombie Pigman หรือลาวาที่อันตรายนะ มันมีทั้ง Ghast ทั้ง Blaze นะครับ ก็น่ากลัวไม่แพ้กัน โอเคครับ เราก็จะส่องครับผม ส่องก่อนเลย ส่องก่อน มีไหม ไม่มีเด้อ อ่า ถ้าไม่มีก็จะไปต่อ มีไหมอ่ะ ไม่มีนะ ไม่มี <laughs> เสียว ไม่มีนะ แก๊ส โอเค เราสัญญาสงบศึกนะครับ ชั่วคราว เดี๋ยวผมว่าเราต้องทำเป็น cobblestone นะครับ มันน่าจะดีกว่านี้ เพราะมันพัง มัน มัน มันจะไม่พังนะฮะ ถ้าเราทำด้วยไอเนี่ย คือมันพังได้ไง อืม มันก็ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะครับ อือหือ เสียวครับผม ตอนนี้รู้สึกไม่ไว้วางใจอะไรทั้งสิ้น นะฮะ เสียวไปหมดแล้ว อือหือ อือหือ อืม อืม ค่อยๆวางไปครับ แล้วก็มองให้ดีนะฮะ เพื่อมีพลังงานนะครับ โอเคฮะ รู้สึกเกมไม่แหลกแล้วมันก็มีความสุขนะครับ อ่า อย่าไปพูดถึงมันครับ เดี๋ยวมันแหลก เพราะมันยิ่ง <laughs> แบบเวลาเราชมเนี่ยมันชอบ อ่า เนรคุณนะฮะ ประมาณนั้น อ่า โอเค ค่อยๆวางแล้วก็มองซ้ายมองขวานะฮะ ก่อนข้ามถนน ไม่ใช่ โห ลาวานี่แบบเป็นน้ำตกเลยฮะ โห เป็นน้ำตกซกเล็กเลยครับ อันนั้นมันคนละ <laughs> อันนั้นคนละน้ำตกเลยฮะ อันนั้นมันลาบน้ำตก โอเคฮะ ปั๊บ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอือหืออือหืออือหืออู้อ้าว ชิบหายแล้ว โอ้ยชิบหาย อ้า <laughs> ว่าแล้วมันอันตราย นะครับ ว่าแล้วมันอันตราย โอเคนะครับ ตาย ตายแบบโง่ๆอีกแล้วนะฮะ อืม ว่าแล้วมันต้องอยู่แถวนี้ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงแล้ว แต่มันวิ่งหลบไม่ทันครับ ก็ โอ้ย ตายแบบโง่ๆอีกแล้วครับ เสีย pickaxe เพชรไป ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อย ไปต่อกรกับมันใหม่นะฮะสำหรับ ใน Nether นะ เดี๋ยวเราจะเตรียมธนูไปเลย นะ เดี๋ยวเราจะเตรียมธนูไป fight กับมัน โอเค นะครับ โอเคสำหรับ part นี้นะฮะ ก็ต้องขอจบแบบ อ่า แบบ ยังไงจะทำต่อ เอ้ย เฮ้ย Pigman กำลังต่อสู้กับวัวนะฮะ เป็นการต่อสู้อย่างดุเดือด อ้าว ไม่สู้กันแล้วเหรอ สู้ สู้กันต่อก็ได้ อ่าฮะ วัวดันแล้ว วัวดันแล้ว วัวไปแล้ว <laughs> วัวไปแล้ว โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะ เกาะร้างก็ไปตายโง่ๆอีกแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เกาะร้างซีซั่นสองนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า เดี๋ยวผมจะไปต่อทางให้ ให้เรียบร้อยนะครับ จะไม่ จะไม่ตายอีกแล้ว โอเคนะครับ เจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับ คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ นะครับ โอเค บ๊ายบาย